ลากมดมากัดกูตายมอนเลย
แล้ว
เพื่อน
แล้วตรงนี้แม่งอยู่แม่งโคตรหลอนเลยเว้ยแม่งแบบเดินมองไปทางไหนแม่งยาแม่งขยับ
มึงนี่เลว
<laughs> แล้วโผล่มาแม่งเป็นแมงมุมเนี่ยโอ้
เออ
<laughs> อย่างเฟี้ยวเลย
เหี้ย เหี้ยสุดในสามโลกเลยสัส
<laughs> นี่ไงแอนขับครับอาวุธหมดได้
I don't want any trouble, Ant.
ขาดแอนอันนี้ ว่ะแอนแมบี แอนผาด
อืม
แอนผาดกับหัวมด
อ้าวติดเหรอเดี๋ยวกูส่งเคราะห์ให้เวนมันหนีหมดเวน
หัวมด
หนีเฉย
อ่ะหัวมดไว้นี่แล้วกัน เฮ้ยแอนผาดไม่ใช่ ครับเชือก เชือกหน่อย ครับเชือกเออครับอีก ครับอีกแล้วก็ครับอีก แล้วก็ครับอีก โอเคหมดแล้ว แล้วก็ไปคราฟแบนเดดต่อ
เฮ้ยอยากได้ใบบัวบกอ่ะอยู่ไหนวะใบบัวบก
ไปโบบกก่อน
ร้านป้าเชงนะเพื่อน
<laughs> นั่นร้านไข่น้ำ
อ๋อ
ใบใบอะใบกินไงไม่ใช่น้ำใบบัวบก
ที่นี่เฮ้ยแมลงเขียว
มีใบแล้วต้องตำนะ มีใบแล้วต้องยำหรือเปล่า
เออ
อืม
ย่ำเลยฮะ แล้วดูดเลยไม่ดูดมัน
เจอ
เฮ้ยตีหมดแล้วตีหมด
เจออะไรบ้าง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันหนีกูอีกแล้วอะ เฮ้ยเชี่ยมดมดเชี่ยอย่าหนีกูดิ เอ้า กูจะเอาอืม เอ๊ะแอะ เฮ้ยเฮ้ยเออเออเออ เออ เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเพื่อนใจเย็นฮัลโหล มาคนเดียวไม่กลัวกลัวกลัวมาเยอะกลัวมาเยอะ
นายนายนายเก็บใบมานายนายเก็บใบมาป่ะ
เนี่ยกำลังเก็บมาอยู่เนี่ยกูเจอแล้วดอก
ไปแล
เก็บมา
ใบ
้วไปแล้ว
เก็บมาให้กูเก็บมาให้เยอะเลยได้ป่ะเอามาสักยี่สิบยี่สิบวันเลยได้ป่ะ
ได้ ได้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 
เพราะกู
ไปแล้วไปแล้วกลับแล้วกลับแล้ว
เอามาเผื่อเลยได้ป่ะ
ลาก่อนแล้วบายบายบ้านอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้อยู่น้ำครับ เฮ้ยน้ำเราเจอน้ำ น้ำลงมา เอาน้ำหาย What อ่ะอยู่นี่
No water filtration products needed.
เก็บไป เผื่อให้นะ
โอเค กลับบ้านดีกว่า เฮ้ยไม่ได้ขึ้นทางนี้
โอ้ย I am hungry I am hungry
เฮ้ยอ้าวผิดขึ้นผิดทาง
ฮังกี่ฮังกี่ฮังกี่
ต้องขึ้นบนใบไม้ก่อนดีกว่า เฮ้ย มาแล้วเอ้าเมื่อกี้นี้ย่างแมลงไว้ไปไหน
อยู่ในท้องกู
เฮ้ยมอนมึงเหลือให้กูมึงเหลือให้กูด้วยนะอันหนึ่งกูยังไม่ได้กินข้าวเลย
เอ้าเมื่อกี้นี้ย่างแมลงไว้หายไปเฉยเลย
กินกันหมดแล้วเหรอ
ไอ้สัตว์เลยกูกูกินไปกูกินไปโทษโทษโทษ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กูก็เหลือเออ
ไอโมไม่เป็นไรแต่ไอมอนเนี่ยกินน้ำเพี้ยเลย
เอ้า กินกูยังไม่ได้กินเลยกูเอาแมลงมาแล้วกูมา
แหมไอ้แหมเข้าปากไม่กินเลย
แมลงกูหายไปเฉยเลย
กูว่อง
นี่ไงเสร็จแล้ว
อย่าอย่า
ใหญ่ใหญ่ มันกันแดกไปต่อหน้ากันเลย
เราไม่ได้กินทุกวันเทศกาลมีงานเราจึงกิน
เออเฮ้ย โมเห็นแมงมุมลอยได้ว่ะ
ไหน
ดูดิตรงนู้นอะ
อืม
เฮ้ยมันลอยได้เว้ย เทียบบักปะเนี่ย
เป็นใยไอ้สัตว์กูเห็นเป็นใยอยู่
เฮ้ยมัน ไม่ใช่หรอมีวิญญาณหรอทำไมกูไม่เห็นใยมันเลยวะ
นี่กูเอาใบบัวบกมาเผื่อเพื่อน
เออ เผื่อใครวะ
ๆไม่ได้เผื่อมึงแล้วกันไอเบน มึงไม่ต้องมาใช้นะของดีอ่ะของดีไม่ต้องมาใช้บอกเลย
เออ
กูจะเป็นโจรอินเดียเอง
คุณมันก็แค่ใบบัวบกนะ
ใบบัวบก
โจโจ
แหมไอ้สัตว์มึงมึงมีเดินตัวเปล่ามึงจะไปสู้กับมดมดมีเป็นฝูงไอ้เวรต้องใส่ชุดไปก่อน
ไอมอนเอาวูเวนไฟเบอร์มาดิ
ไม่เป็นไฟเบอร์อะไรอ่ะอ๋อเถาวัลย์นะ
สองวันเอามาดิ
แลกกับใบบัวบกไป นี่มัน
เออนายจุดสังเกตเมื่อกี้ที่มึงเดินไปใช่ป่ะเวลาเป็นฐานน้ำอ่ะในแมปพื้นที่มันจะเป็นลายๆอ่ะ
อ่ะ ตีกูทำไมเนี่ยไอ้เหี้ยเลือดกูจะตายอยู่แล้ว เรื่องของกูมีเครื่องหมายตกใจที่ ตรงต้นโอ๊กว่ะ
เออเป็น quest ไง quest ที่กูบอกมึงอะเป็นหุ่นยนต์อะ เฮ้ยเจอเครื่องอะไรกันหนึ่งวะ
เฮ้ยแมงมุมมาอยู่อะไรตรงเนี้ยแมงมุมมันเข้าที่วิจัยไม่ได้ใช่ปะ
เอาไปมึงอะ แมงมุมไหน
แมงมุม
เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้
โอเค นั่นแหละมาดิครับก็มาดิครับเอ๋ก็มาดิครับเอ๋เอ้ยในผมเข้าไม่ได้
เก็บ
<laughs> ไอ้เหี้ย
เรียบร้อยแตกไอ้เหี้ย
ไหนมึงบอกเข้าไม่ได้วะ เพื่อนฮัลโหล
ก็ มันเข้าไปข้างในสุดเลยอะนะกูไม่เคยเห็นมันเข้าไปเลยนะ
เออ เข้าในสุดเลยเอ้ยกูอยู่ในตัวมันเว้ยกูฟิวชั่นกับตัวมันแล้วเนี่ย
เอาไอ้เหี้ยมึงเล่นเกมเหี้ยเลยนะ
กูฟิวชั่นกับตัวมันแล้วเนี่ย เฮ้ยกูฟิวชั่น
อยู่สั้นเฉย
บักกูได้ยินเสียงร้องเลยเหี้ยบักเหี้ยแหละไอ้นายเก็บน้ำมันไปเยอะได้นะเผื่อไว้ไปสร้างไอ้นั่นอ่ะของมึงอ่ะ
ไอ้เหี้ย
เออ
ที่เพิ่มเลือด
เออใช่ใช่
โอ้ยฟิวชั่นกับตัวมันเฉยเลย
เริ่มต้นนี่เหี้ยเจออะไรที่จำเป็นจำเป็นเก็บไปก่อนนะผู้หาหยดน้ำไม่เจอเลยตอนนี้
เฮ้ย
หยดน้ำนี่นี่โมโมข้างหน้าเลย
เฮ้ยเดี๋ยว ไอ้นายมึงคราฟธนูพิษได้ด้วยแหละ
ได้เหรอเอามาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
ใช่ใช่
เออ
ครับมึงคิดได้ไงแต่มันต้องต้องรอไง
นี่นี่ข้างหน้า
อ๋อ
คือต้องฆ่าแมงมุมก่อนไง พูดถึงให้มึงอนาไลซ์ก่อนแต่ตอนนี้เล่นไปเรื่อยก่อน
อยากได้ธนูพิษพอดี
อันนี้ปลดล็อกอะไรวะ
เออนายมึงอะต้องใส่ชุดนั่นเว้ยชุดชุดธนูเพราะว่าเอ้ยไม่ใช่ชุดธนูชุดแมงมุมเพราะว่ามันเป็น
อ๋อ
high stamina stamina มึงจะแบบไม่หมด
เฮ้ยปลดล็อกอันนี้ก่อนแล้วกัน
อ๋อไอสัตว์แล้วแม่งมุมแม่งสู้ยากเลยประเด็นเลย
มันจะจะเติมเรื่อยๆเลย
อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
นะ อ๋อก็นี่ไงได้อาวุธหมดแล้วอันเนี้ยแค่อันนี้อันเดียวฆ่าแมงมุมได้หลายตัวแล้ว
สปริงโบร อาคอต โชเว่น
อะไรแอนขับเหรอ
ใช่ใช่แอนขับนี่คือดีดีสำหรับต้นเกมอะนะเพราะว่ามันใช้ได้เรื่อยๆเลยอะมัน โอ พี มากเลยอาวุธนี้
อินเวนทอรี่โอ้โห
เออ
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ยใช่ปะวะนี่ไงนี่ไงเออ
โอ้ยเฮียอีกแล้ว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 
แถวนี้แหละ
เฮ้ยตัวนี้ไงตัวไอตัวนี้ไงเออ
อ๋อนี่คือ นี่นี่จำไว้นะว่าอยู่แถวกิ่งไม้จำไว้ว่าอยู่แถวนี้นะเต็มเลย
โอเคโอเค
มาดิครับมาดิ
โอ้ย
เออกูจะ
ครับมาดิครับ
ต้องเอาแม่งให้หมดวะ
เออ มาดิครับ
เดี๋ยวหาก่อนว่าตรงจุดเกิดมันอยู่ไหนนี่ไงนี่ไงอยู่นี่เต็มเลยนาย
เออต้องเอาเยอะๆเก็บไปเยอะๆเลย
นี่เต็มเลยนายเพื่อนโอ้สามเจ็ดแปดตัวเจ็ดแปดตัว
เออเดี๋ยวกูไปช่วยเดี๋ยวกูไปช่วย
จัดเลยเพื่อนจัดเลย
เออกูจะตาย
พลังงานหมดวะ วิ่งไปโย
ไปไหนแล้ววะโหล หนีไปแล้วเหรอ <laughs>
เออไอ้มอนกูก็ลืมเอาอาวุธบทให้มึงไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูจะให้มึงมึงก็บอกว่าอย่าเพิ่งพูดไอ้สัตว์เอ้ย
เอ้ากูบอกเหรอวะ
กูจะบอกอยู่ว่าไปคนเดียวอ่ะ
เฮ้ยเมื่อกี้นี่กูบอกเหรอวะ
ว่าให้เอาอาวุธบทไปด้วย
เฮ้ยกูยังไม่ได้บอกเลย
ไม่กูอะบอกมึงว่ากูจะให้มึงแต่มึงบอกกูว่าอย่าเพิ่งบอกนะโม แป๊บนึงนะ ไอ้ตรงเนี้ยเราใช้ค้อนทุบลงมาได้นะนายไอ้เนี่ย น้ำมันเนี่ยน้ำมันเกาะ
ใช่เหรอ คอนไม่ได้ครับ
แต่ต้องสร้าง hammer ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวกูหาก้อนหินก่อน
เออเก็บแล้ว
hammer กูขาด ขาดก้อนหินเฉยๆอะ
อ๋อใช่ใช่เดี๋ยวกูกำลังหาอยู่เดี๋ยวกูสร้างเอาก็ได้
หิวว่าโมมีอะไรกินปะ
เฮ้ย quest มึงขึ้นเหมือนกูปะ
ขึ้นขึ้นขึ้นว่ามึงคืออยู่นี่ไง
ไม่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 ได้ขึ้นคุยแบบ quest มันอยู่ข้างล่างอ่ะ
ยังยังยังมึงรับตอนนี้มึงรับดิรับยังอ่ะ
มันไม่มันมีเครื่องหมายตกใจอยู่ด้านล่างเว้ยกูกำลังงงอยู่ว่ามันตกใจอะไร
มึงรับยังอ่ะ
กำลังไปอยู่
ถ้ารับแล้วก็เดี๋ยวกูทุบให้
เฮ้ยเจอ เจอแมงมุมตัวเล็กกว่าเพื่อนนะ
ต้องเดินอ้อมมานะเดินอ้อมกิ่งไม้น่ะ
เออ
เออโอเค นี่กูวิจัยได้หลายอย่างเลยนะเนี่ย เอ้า
นี่แม่งกากจัดอะลูกธนูอะไอ้เหี้ยไม่มีเหี้ยอะไรเลย
เอ้ย
เออมอนลูกโอ๊กเก็บมาได้เยอะเปล่าอ่ะ
เยอะอยู่มั้ง
โอเคโอเคไปไปมีอาหารกินแล้วเว้ยเราสองคน งั้นแสดงว่าวันนี้กูกับนายก็ไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่เพราะลูกธนูไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่แล้วตอนนี้มันเบาไป
สวยงาม เออเบาจริง
แป๊บหนึ่งครับอันนี้ว่า
ยิงแทบไม่เข้า
นี่กูเก็บอาวุธ กูได้อาวุธคาร์บดมาเดี๋ยวไม่รู้เดี๋ยวกูคราฟให้ได้มั้งเมื่อกี้ตีมาสองตัวน่าจะได้อยู่มั้งหรือไม่ก็ต้องไปตีมดอีกอะเดี๋ยวดูก่อนนะ
เป็น ครับแบนเดดครับสี่เออครับไป
คราฟแอนขับไม่ได้ปะมีคราฟแอนขับให้สักอันเลย
เฮ้ยเหลือต้องไปตีมดเดี๋ยวเออไปตีมดก่อนเดี๋ยวกูไปตีมดก่อนเพราะว่ามันไม่พอ
แอนขับ อยากได้แอนขับ ไอมอนอยู่บ้านปะวะ
อยู่บ้าน เอาคอนทุบเลยเหรอวะ ตีหมดอยากตีหมด
ขาดขาดเดี๋ยวไอมอนมึงขาดเดี๋ยวกูนึงกูจะได้สร้างให้ตอนนี้กูขาด แอนแมเบเดตจะสร้างให้สองคนเลย
ขาดหัวมด
ขาดอีกอันนึง อันนี้ขาดอีกอันนึงขาดอีกอันนึงก็ได้ได้ละ
หัวมด
เฮ้ยกูของครบอยู่ม่อนเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูกูได้ครบแล้ว
ไม่แต่ของที่กูเห็นมันจะขาดหัวมดหัวมดน้อยมากเลย
ไม่กูกูกูมีไงกูมีอยู่นี่ไงกูมีครบแล้วเดี๋ยวรอแต่กูเลย
เชโด
ไปไปไปขึ้นไปข้างบนไป เฮ้ยไอสัตว์เหลือเหลือตัวเหลือตัวเหลือตัวหนึ่งเหลือตัวเหลือไอ้นั่นน่ะมันมาติเดตมีปะที่เป็นอันที่สาม
อุ้ย ตัว ผ่าเหรอ
ขาดอันเดียว
อยู่ในกล่องอยู่ในกล่อง
สร้างให้สองคนขาดอันเดียว
ในกล่องลองดูหน่อย
อันนึงนะ
ที่เป็นแอนผ่าปะ
เฮ้อเฮ้อ
หมดมีครบมีครบมีมีเก้าอันละขาดอันนี้อันเดียว
เฮ้อ
อ่าเดี๋ยวขึ้นไปดูบนกล่องให้นะ
เฮ้ยนอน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 ขุดแม่งเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันสร้างได้ไหม
ขาดแอนพาร์ท
ขับขับได้ละ
แอนพาร์ท
ไอ้เหี้ยนอนนอน
ขอวูแมนไฟเบอร์ดิวูแมนไฟเบอร์วูเมน วูแมนไฟเบอร์สักสี่อันจะได้สร้างให้มอนได้
ในในในถัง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  ไอ้เชี่ยมดกูจะเอาหนอ
ไม่มี มอนมึงไม่มีตัวเอ็มเหมือนกูอ่ะมันต้องตีตัวใหญ่มั้ง
ไม่มีเหรอ เออ ตัวใหญ่อะต้องไปตีนั้น
งั้นได้อันหนึ่งก่อน
มดมดงาน
งั้นเดี๋ยวเอาวูเวนไฟเบอร์ให้หน่อยดินายเดี๋ยวสร้างให้มึงก่อนก็ได้เดี๋ยวไปตีตัวใหญ่ให้
ได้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 
ต้องไปตีมดงานใช่นั้น
แป๊บนึง
เชี่ยหนอนกูเฮ้ยหนอนมาแล้ว
อ่ะนี่กู drop นี่กู drop ant part มาด้วย
ขุดแม่งเลยขุดหนอนแล้วก็ตีแล้วก็ตีนี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้ไม่เอาอันนี้ไม่เอาอันนี้ไม่เอา
ทิ้งไม่ได้ไหมทิ้งไม่ได้
กูเก็บมาเต็มเลยเฮียชิ้นส่วน
เฮ้ยมันแรงตดเหม็นเว้ย
นี่ไงทิ้งอาวุธไปแล้วนะอาวุธข้างล่างน่ะ
ได้เหรอ โอเคเห็นละ ant ขับ
เนี่
อุ้ยทำไมมันทำไมมันกระเด็นอย่างนั้นวะ
ย เฮ้ยแมลงตดเหม็นเว้ย
ตายยังอ่ะ
ยังยังยัง ยังอยู่ดีมีสุขเลย
ลงมาช่วยตีกันได้ป่ะเดี๋ยวค่อยไปอะไรกันมา อยู่ไหนอ่ะ
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ต้องให้แมงมุมเคลียร์กับมันต้องล่อไปให้แมงมุมตี มัน
ไม่ไม่ไม่ฆ่าได้อยู่ไหนเล่าอยู่ไหน
นี่ไงต้องตีกับตัวนี้เว้ยเนี่ยไอตัวเนี้ยไอตัวเนี้ย เนี่ยเนี่ยมันต้องลากมาตีด้วยกันเว้ย
โอ้ไม่ต้องไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูฆ่าไก่ตายแล้วตัวเหี้ยน่ะ
ใช่เหรอ
มันง่ายตัวนี้ง่ายกว่าแมงมุมอีก
ใช่เหรอวะ
เฮ้ยสัตว์กดผิดโอ้เหี้ยแม่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องตีเลยตีเลยไอ้นายได้วุฒิแล้วตีเลย
มันพ่นพิษไม่ใช่เหรอ
เห็น
มา
เลอะ
ว่ามันมัน slow มัน
ดิเหี้ย
slow มัน slow ระวังพิษพิษทีเดียวตายนะตี วิ่งซ้ายวิ่งอ้อมซ้ายวิ่งอ้อมซ้าย
เออเนี่ยมันมีพิษเว้ย
สวยอ้อมซ้ายไว้เออเออตาย
โอเค มันมึนอ่ะของกูมันเบาอ่ะของกูมันแค่เป็นหนามไม่ใช่
ตายตาย ใช่ใช่ไอ้นายตีตายได้ไงชุบเลย มึงต้องใช้ ant ขับอ่ะใช้ ant ขับแล้วมันจะ stun ได้
เฮ้ยไอ้แมลงตดเหม็นไปไหนวะเดี๋ยวอยู่นู่น
มันเป็นไงวะ
นี่ไงนี่ไงไอ้แมลงมันต้องใช้ธนูยิงป่ะไอ้ตัวเนี้ย
แดกข้าวก่อนแล้ว
เออตัวเนี้ยตัวนี้เล่นยากไอ้เหี้ยตัวนี้ต้องสามคน
มันเข้า มันเข้าไปใกล้ไม่ได้เหรอไอ้ตัวเนี้ย
ใช่ใช่ต้องใช้ธนูยิง
ล่อหาแมงมุมเลยแล้วกัน
เฮ้ยแต่ตอน แต่ไอ้นั่นอยู่ไหนวะ ไอ้เหี้ยสร้างนั่นไม่ได้หรอ
เลือดกูน้อยดีดิ ล่อไปตีกับแมงมุมเลยแล้วกัน
เฮ้ย ไหวปะแมงมุมเดี๋ยวไอมอนมึงไงนะนี่เดี๋ยวกูธนูยิงให้
แมงมุม
ลากมา
ไม่กูจะล่อกับแมงมุมยังไงแล้วแมงมุมลากไป
นี่มึงลากมาดิเดี๋ยวกูมีธนูอยู่
แมงมุม ไม่มาสักตัวเลยอยู่ไหนวะ
เอามันไปนู่นแล้ว นี่ไงข้างหน้าเนี่ย
มันไม่โผล่มาไอตัวข้างบนนี่มันบั๊กปะเนี่ยมันหลอก
เออมันบั๊กแน่เลย
เออเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วมาแล้วเว้ย
อ่าล่อไปล่อไป
มานี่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 โดดมา ฮัลโหลเออเออเออ
เอาละเออสวย
มานี่มานี่มานี่ come on come on อุ้ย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 ไวเกินไวเกินไวเกิน ตดเหม็นดิตดเหม็นตดดิ ตดดิเออ เออนั่นแหละตดเลยตดดิตดดิเออ
ไอ้นายไปยิงอีกมันกลับมา
เอ้าเฮ้ยแมงมุมอ่ะ
แมงมุมอยู่กูในเวร
ไอ้นายยิงมาดิมันกลับมา
เฮ้ยมันตดไปแล้วอ่ะมันตดได้รอบเดียวปะ
กูหลายตัวเลยมึงถอยก่อน
ตดแล้วฆ่ามันอีกได้ปะ เฮ้ยมาแล้ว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 อู้ยอย่ามาเลยอย่ามาอย่าอย่ามายุ่งกับกูนะ อย่าสิอย่าฮัลโหล นายอยู่นี่นาย
โอ้โหมันเลือดเพิ่มเลือดได้ดิ
ใช่ไงมันสปอมเลือดเราตอนนี้ของเรายังไม่มีไงเพื่อนอย่าอย่าเพิ่งเล่นเลยไอ้เหี้ยมันกี่ตัววะน่ะกูนับได้ประมาณหกตัวนะตอนเนี้ย
มัน
โอ้โหพอเหอะ
อย่าเลยมอนอย่าเลยตรงนี้มันหนักมันเพื่อนเยอะเกิน
เยอะเกิน เยอะเกิน
มันต้องให้ตีอ่ะมันต้องให้ตีอ่ะมันต้องให้ตีกันอ่ะ
บ้าแล้ววิ่ง
นายนายนายยิงดินายยิงดิเนี่ยข้างขวาข้างขวา
เอามันที่ไม่อยากเพิ่งไปเอามันยังไม่มันยังไม่จำเป็นขนาดนั้น
นายนายยิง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 มันไอ้นั่นดิ
ยิงยิงแมลงเต่าทองเลย
เออ เออเนี่ยแหละเอ้ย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 พ้นพิษแล้วเว้ยพ้นพิษแล้ว
แรงทองเหรอ
ตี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 กันตีกัน
เออให้มันสู้กันเออสวย
พ้นพิษแล้วเว้ยพ้นพิษแล้วเว้ย เอ้ยทำไมบนตัวเต่าทองแม่งมีอะไรดอกปักเต็มเลยเนี่ย
นี่แมงมุมใหม่คนหแมงมุมใหม่คนว่ะ
ก็มันโดนในนี่ไงโดน
เออ
ธนูไง
ตีกันเฮ้ย
มันลูกหลง
เฮ้ยเราต้องไปช่วยนะเนี่ย
ช่วยใครสัส
สงสารแมงมุม
ไอ้กูกูชอบแมงมุมอ่ะ
ไอ้ข่าวมึงเก็บแมงมุมไหมฮะเอ้าเฮ้ยตาย กูโดนตดตาย
โอ้โห
น่าน่าสมเพชจริงๆ
วันไงมอนตายเฉย
หนักเออกูโดนตดตาย
อ๋อ
เอ้ากูตายด้วย
เออ เฮ้ยกูโดนตดตาย
เหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้
โง่เหี้ยอะไรมึงดูเลือดกูดิเลือดกูมีอยู่แค่หนึ่งกูกูแค่หนึ่งเองนะอย่างเงี้ยกูลงไม่ได้เลย
ไอ้เหี้ย แม่ง
กู
กูตายกูตาย
อัดตดลมควันเลย
ยอมอะ
แม่งแม่งตดลมควันเลย
ยอมอะยอมตายเลย ว่าเราต้องอยู่ข้างบนว่ะมอน
เออเมื่อกี้นี้ก็อยู่ข้างบนนะมันยังไม่รอดอีกอะ สุดเลย
เก็บของเก็บของ
โอเค เนี่ยไอตัวเนี้ย ถ้าฆ่ามันได้นะเอาเอาของมันไปวิเคราะห์เลยเลยนะ
ฆ่ามันดิฆ่ามันดิยิงมันต่อได้ปะ
อ่ะมันจะเด้งเลือดมันเด้งเรื่อยๆไง
ให้นายยิงไงแล้วเดี๋ยวมึงมึงอ้อมมาตีหลังกูไปมอนปะ
ได้แป๊บหนึ่ง
เฮ้ยมันไม่เอาอาวุธกูไปตีมันดิมอนเอาอาวุธกูไปตีมันอาวุธกูมันสตันได้
ฮะ
กูเลือดไม่มีละ
ไหนวะ
อ่า เดี๋ยวกูเอาธนูไปเล่นไปมันมันนั่น
ธนูหมดแล้วว่ะ
นาย ลูกธนูหมดแล้วเหรอ
เออมันอยู่ข้างล่างอะต้องไปเก็บอะต้องลุมตีแม่งว่ะ
มีลูกธนูไหมลูกธนูหมดแล้วนะอ๋อ
อยู่ข้างล่างหมดเลยอยู่ข้างล่างหมดเลย
ระวังมันตดเออ เออ
เออโมยิงไปหรือให้กูไปคราฟลูกธนูใหม่แล้วค่อยมายิงมัน
ได้ได้ครับมาไอมอนลงไปตีเดี๋ยวพวกกูสองคนยิงนะเพราะเลือดกูไม่มีละ
อ่ะ รอละรอละ
เออเออมึงรอไปกูเก็บลูกธนูก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ชาร์ปลูกธนูไปนะ
ต้องต้องรอมันตดรอบหนึ่งก่อนวะไม่งั้นเข้าใกล้ไม่ได้เลย
เอ้าไอ้เหี้ยศึกอยู่ของศึกอยู่ในคลังอีกวะเนอะ
เฮ้ยมันกลับมันกลับมันกลับโมโมโม แมงมุมทำไมแมงมุมมันไม่ตีกับมันวะ ตอนแรกยังเห็นแมงมุมตีกับมันอยู่เลย ตดดิตดดิตดดิ ตดดิ
มาแล้วมอน เดี๋ยวกูยิงให้
อุ้ยแมงมุมตีกูไอ้สัส
เดี๋ยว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 รอโมก่อนรอโมก่อนนายนายนายอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เราเราก่อนนะเราก่อนเราก่อนไอ้เหี้ยแมงมุมมาตีกูเดี๋ยวเราแมงมุมไปก่อนนะ
เฮ้ยตดดิตดดิ
แมงมุมมันจะตีแล้วเอ้ยแมงมุมมันจะมาตีไก่โตตัวตดแล้วเว้ยมึงมามาชุบกูหน่อยมาชุบกูหน่อยแมงมุมมันตีไก่ตัวตั้ง
อ่าไปไปไป
กำลังไปเพื่อน
อ้อมมาอ้อมมามาคนเดียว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 อย่าอย่าเพิ่งตื่น
เฮ้ยมันไม่ตีกันอ่ะ
มึงยิงแมงมุมให้มันตีไม่ตีเหรอ
ไม่ต้องให้ต้องให้ไอ้แมลงมันตดออกมาเว้ยมันถึงจะตีกับแมงมุม
มึงยิงดิมึงยิงให้มันตดไหมล่ะไปล่อมันล่อมันให้มันตดอะมอนเลือดเลือดมันเหลือเยอะอยู่อะ
มันไม่ตดอะดิปัญหาตดดิ
มึงลงไปข้างล่างแล้วมึงก็โดดขึ้นเออ
ตดดิเฮ้ยตดแล้ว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 
แล้วแต่แล้วเออแต่แล้วแต่แล้วแต่แล้วแล้วก็ยิงแมงมุมยิงแมงมุมให้มันตื่นแล้วแมงมุมมันก็จะตีกับตัวนี้
เฮ้ยแมงมุมมัน แมงมุมไม่ตื่นว่ะ
อ่ะมันยิงตัวตดอย่างเดียวก็ได้ป่ะเดี๋ยวกูยิงจากระยะไกลแล้วกันกูไม่ยิง
เฮ้ยแมงแมงมุมนิ่งเลย แมงมุมพักไอ้บ้าไอ้เหี้ยแมงมุมไม่กัดเลยวะ
เอาเอาตัวตดให้ตายก่อนดีกว่าแมงมุมปล่อยมัน
เฮ้ยโอ้ยเจ็บพิษเจ็บ
ไอ้นายกดกดเป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งอะมันจะยิงแม่นขึ้น
เออ
เฮ้ย
เลือดมันจะตายแล้วเพื่อนมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วเพื่อนกูยิงมันอยู่
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเอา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 เฮ้ยแมงมุมแล้วเฮ้ยแมงมุมแล้วเฮ้ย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 ดูดิดูดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแมงมุม
มันช่วยหน่อยมัน
เอา เอายิงไอ้ไอ้ sticky bug นี่ก่อนไหม
เออมันจะตายแล้วไอ้เหี้ยมันเลือดมันรีแล้วไอ้สัตว์
เดี๋ยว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 ให้แมงมุมเอ้า
sticky bug จะตายแล้ว
มันตดมันโอ้ยเฮ้ย
เออมันมันตีทุบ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 เร็วทุบทุบ
เฮ้ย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 แป๊บนึงกูกูตกกูตกกูตกอ้าแมงมุม
จะตายแล้วจะตายแล้วอีกนิดนึงอีกนิดนึง
ขึ้นมาดิเดินขึ้นมาดิ เร็ว
เออ
อีกนิดนึง
มันจะตาย
ตีเอ้ยตายแล้วเว้ย
จะตายแล้ว สวย
เออ
เรื่องมันยอมเต็มเลยสัตว์
เอ้ยแล้วไอ้แมงมุมอ่ะไอ้แมงมุมโอ้โหอะไรเต็มแบบเลยวะเนี่ย
ไอ้มันมันมันต่อมันมันต่อมันมันต่อ
มาดิธนูเยอะ
เออ
เอาเด
เอาเยเอาเดเอาเด
ธนูเยอะ ธนูเยอะ
อุ้ยทำไมฉกกูอ่ะทำไมฉกกูวะ
เออเอาเดเอาเดเอา
เยอะ
ทุบทุบไปมาทุบมา
เด
เอาเอารอรอไว้ว่าเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
ไอ้
เออ
เอาให้ตาย
ทุบอะไรนายทุบกูเนี่ย
ได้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 
เอ้ยเอ้ยเอ้ย ไม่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 ใช่
คนเดียวไหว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 ทุบได้
ไม่ใช่ไม่ใช่ งานหมดไอ้เหี้ยพลังงานหมด เออ
รอยตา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 ย
ชุบหน่อยครับเป้ชุบหน่อย
อ้าว
นี่พลังงานหมดไอ้สัสเออ โน
เดี๋ยวมึงเอาไอ้ตัวตดนั้นไปไปนะโหลูกธนูดอกเต็มเลยสัตว์
เก็บลูกธนูก่อนไหมเกินแมปเลยเนี่ย
เออเป็นแบบจริง
เอายาเปล่ายาเปล่ามียาอยู่ เหรอ
อะไรอะไร
ยาอยู่ยา
เออมาทิ้งมาทิ้งมาหน่อย เฮ้ยดู
อ่าได้ยายาอยู่นี่ ดับแล้วดับแล้วเอ้ยยากิ้งก็ยากิ้ง
ว้าวลุมยิง ลุมยิง ลุมยิงเอาดิลุมยิง
ลุมยิงลุมยิง
ลุมยิง
ลุมยิงรู้จักนายพรานเปล่านายพราน
เอ้ย
เฮ้ยมาแล้ว
มันขึ้นมันขึ้นมันขึ้น
เฮ้ยมันฉลาดนะมันฉลาดอ่ะ
เฮ้ย
มันขึ้นมันขึ้น
มันฉลาด
เฮ้ย ตี
ไอ้มันทุบดิ
ตีอยู่พลังงานหมด เออ เออ
สวย
โอ้
มาเต็มเลยว่ะมันขึ้นว่ะมันขึ้นแทนเพื่อนมันว่ะ
ไม่ตัวละ เนี่ย
โอ้โหมาดิมาให้มาต้องฝูงมาต้องฝูงมาคืนนี้ป่ะเรากับแมงมุมทั้งคืนเลยป่ะ
เฮ้ยมันเฮ้ย เลือดยังดีไหม
ม่อนมึงต้องลงไปทุบเพื่อนอาวุธมึงสตันได้ลงไปทุบโอ้โหมึงจะเอาอาวุธกูไปทำไมนะแล้วมึงไม่ใช้อ่ะ เดี๋ยวกูชุบให้เออทุบมัน
หนึ่งมาหนึ่ง
เนี่ยเห็นว่าถ้าไอ้มอนทุบตั้งแต่แรกนะแม่งก็ตายห่าไปแล้วทุบมัน
เออเอออ่ะ เอากูเป็นตัวแท้งเฉยเลย
เออ
เออสวย
เออ จบ ตั้งนานก็ไม่ทุบในเวน
<laughs> เฮียกูจะตาย
โอ้ลูกธนูเก็บเต็มเลยสัตว์มาเนี่ยเก็บลูกธนูก่อน
เก็บลูกธนูเก็บลูกธนูเก็บลูกธนู
เกินแบบนั้นเนี่ยเริ่มลกตาแล้วตอนนี้
เออม่อนเดี๋ยวแล้วก็เอาอันนั้นไปอะไรใช่ไหมเราก็เอามาเก็บไว้ในกล่องค้ามันจะรู้ว่ามันเป็นยังไงบ้างไม่เคยเห็นหน้าตามัน
ใช่ หนึ่ง
มึงจะเดินไปอะไรหรือเปล่ามีไฟมีไฟฉายไหม
ไม่มีเหรอเฮ้ยเกมนี้ไฟฉายด้วยเหรอวะ
เอาไฟฉายกู ไม่ใช่ไม่ใช่ไฟสว่างอ่ะเอาไฟเอาไฟไฟกูไป
ทอน เอาทอนมาก็ได้
ไฟไฟอยู่นี่
เนี่ยเหรอไม่ใช่เดี๋ยวนี่มันธนู
ฮะ นี่ข้างล่าง
เดี๋ยวนะขอ drop ธนูทิ้งก่อนเกิน เกินเลยเกินเลยเนี่ย
ไอ้นายมึงสร้างมาเกี่ยไว้ที่กูเก็บมาได้สี่สิบอันแล้วลูกธนูเลย
<laughs> โคตรเยอะเลย
เยอะจัดอะ กูสร้างไว้ประมาณ แปดสิบอันนะเพื่อน
เกินเกินเยอะเกิน
งั้นเดี๋ยว เดี๋ยวข้างหน้าไปล่าบอสแมงมุมกันเพราะว่ากูอยากสร้างธนูแรง
ว่านะเราต้องเอา ธนูผิดว่ะ
กูอยากสร้างธนูแรงว่ะ
เออได้ได้ได้
bandage หมดแล้วด้วย
อยู่กูอยู่กูกูเก็บกูเก็บมาเต็มใน bandage เนี่ยไอ้เหี้ย
ไปแล้ว
เดี๋ยวกูไปหา plant fiber ก่อนแล้วกันนะ มาขอยืมไฟหน่อยเดี๋ยวไปหา plant fiber
เว้ยแต่มันก็มืดเกิน
ได้ได้ แต่จะหมดแล้วว่ะแป๊บนึง ตอบให้
เดี๋ยวค่อยสร้างใหม่ก็ได้กูมีน้ำมันเต็มเลย
เนี่ยมืดแล้วไม่น่ากลัวจัด
เอาดรอปไหนวะเนี่ย
ไปวิจัยต่อ <laughs> จะเอาอันนี้
เฮ้ยสร้างสมูทตี้แล้วมันจะดีกับชีวิตเรามากเลยนะเพราะว่าของเต็มเลยไว้สร้างสมูทตี้เนี่ย
คราฟได้อสมูทตี้ เฮ้ย
อืมสร้างสมูทตี้เก็บลูกโอ๊กมาให้หน่อยนะม่อน
เนี่ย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  แมงมุมอะไรอ่ะ เหลืองเหลืองอ๋อก็ใช่ดีว่ะ
แดดแดดแรงจัดไอสัตว์
แมงมุมมันมีแค่มันมีแค่ไม่กี่ตัวหรอกม่อนมันก็มีอยู่แค่นั้นอ่ะมันไม่มีตัวอื่นแล้วมีแค่นั้นแหละมันยังไม่อัปเดตเลย
ใช่ ใช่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 กู เอ้ยจะน่ากลัวจัด น่ากลัวจัดน่ากลัวจัด ช่วยกูด้วยเพื่อน
เฮ้ย มึงสร้างอันนี้ได้เลยนี่หว่าลืมไปที่ซ่อมไอ้นั่นไอสัตว์ลืมสร้างเลย ได้แล้วเพื่อน
มาดิ มาดิ ใส่ชุดแป๊บ เออเสียงใส่ชุดเหมือนเสียงชักดาบเลย มาดิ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  มาดิฮัลโหล ก็มาดิครับมาดิครับเออ
มันใช้ไงวะ
เออตีแม่งตี ก็มาดิครับ วูฟสไปเนี่ย อุ้ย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 โคตรเจ็บเลยโคตรเจ็บเลย เฮ้ยมันชื่อแมงมุมวูฟสไปเอ้ยเอ้ยไม่ใช่ไอ้เหี้ยนี่บอสแล้วคนละตัวแล้ว
เอาแล้ว
ไอ้เหี้ยคนละตัวแล้ว
แต่
โอ้ยลุมกูกี่ตัวเนี้ยสองสามตัวจะบ้า เออก็ว่าอยู่สิแมงมุมแม่งไม่คุ้นเลย โอ้โหแล้วพอกูตายปุ๊บแม่งวาร์ปหา